สวัสดีค่ะ วันนี้มีผ้าอินโดมาแนะนำนะคะ ผ้าอินโดขนาดกว้างสองเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะคะ ทุกผืนนะคะ กว้างสองเมตรยี่สิบเซนติเมตร วันนี้มีลายช่อช่อเถาวัลย์ดอกไม้ แล้วก็ผีเสื้อมาแนะนำนะคะ มีทั้งหมด มีสีเหลือง มีสีแดง มีสีเขียว บานเย็น มีสีส้ม มีสี ดำ ปลายฟ้านะคะ แล้วก็มีเขียว เขียว turquoise นะคะจ้ะแล้วก็มีสีน้ำเงิน จ้า เริ่มจากน้ำเงินแล้วกันเนาะ ค่ะ ผ้าอินโดนะ ตัวนี้ลายช่อดอกไม้ ช่อเถาวัลย์ดอกไม้นะคะ สวยมากเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ สวยมากค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวดูสี เหลืองนะคะ สีเหลือง สีแดง สีเขียว ตัวนี้เป็นเขียวไมโลนะ อันนี้สีบานเย็น สีส้ม สีดำขอบ ฟ้านะคะ แล้วก็เขียว เขียว turquoise นะคะ สวยมากค่ะ สวยทุกสี เอาไปตัดชุด ตัดผ้าถุง ตัดเดรส ตัดเสื้อผ้าถุงคู่กัน หรือว่าตัดกางเกง คือได้หมดเลย ผ้ากว้างสองเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะคะ ทุกผืนเนื้อผ้านิ่มซับน้ำนะคะ ใครที่เคยใช้ผ้าอินโดแหละอินโดอยู่แล้ว คือจะรู้ คือ ผ้ามันจะดีนะคะ คุ้มกับค่าตัด ใครที่เอาไปตัดก็คือคุ้ม คุ้มมาก สีมันจะคงทนอยู่กับเราได้นาน เหมือนที่แม่ค้าได้บอกในทุกๆคลิปว่าผ้าอินโดมันจะทน สีมันจะคงทน ใครเอาไปตัดก็คือคุ้มกับราคาค่าตัดนะคะ แนะนำนะคะ ราคา สองร้อยแปดสิบ บาท มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่จังหวัดตรัง อำเภอห้วยยอด ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ